เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในยามที่ประเทศไทยกำลังต่อสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจโลก กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่คนไทยต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางการเมืองครั้งสำคัญ สังคมไทยถูกผลักไปยืนอยู่บนปากเหวของการนองเลือดและสงครามกลางเมือง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รัฐบาลแจกเช็คช่วยชาติ เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการบรรเทาปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ ในวันเดียวกัน ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ไม่อนุญาตให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรใช้วิธีแถลงคดีผ่านระบบสื่อสารทางไกลจากต่างประเทศ ในคดีร่ำรวยผิดปกติ ยึดทรัพย์อันมาได้โดยมิชอบ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท ให้ตกเป็นของแผ่นดิน เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม กลุ่มคนในนามแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ จัดชุมนุมใหญ่ที่ท้องสนามหลวง และเคลื่อนขบวนไปยึดถนนหน้าทำเนียบ ประกาศชุมนุมขับไล่รัฐบาล และโค่นล้มบุคคลในสถาบันที่อยู่นอกเหนือการเมือง พันตำรวจโททักษิณใช้ระบบวิดีโอลิงก์และโทรศัพท์ทางไกลเข้ามาปราศัยกับผู้ชุมนุม มุ่งโจมตีศาลยุติธรรมของประเทศ ทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาล โฆษณาชวนเชื่อประชาชน ตลอดจนให้ร้ายบุคคลในสถาบันนอกเหนือการเมืองอย่างต่อเนื่องและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ การชุมนุมโดยสงบ เปิดเผย ปราศจากอาวุธ หากเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญย่อมกระทำได้
หน้าที่ทำงานเพราะว่า
ซึ่งรัฐบาลได้ยึดมั่นในหลักการนี้มาโดยตลอดระยะเวลากว่าสามเดือนก่อนหน้านั้น
ในช่วงที่ประชาชนก็มีปัญหา เศรษฐกิจมีปัญหาเนี่ย นะครับเราเราต้องเดินหน้าทำงาน
แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แกนนำจัดชุมนุมใหญ่หน้าบ้านสีเสาเทเวศ กล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นตัวแทนของระบอบที่ต้องถูกล้มล้างออกไป ท่าทีและวิธีการเคลื่อนไหวของการชุมนุม อยู่ภายใต้การชี้นำ สนับสนุนและสั่งการของแกนนำ อาศัยสถานีโทรทัศน์ และวิทยุในเครือข่ายของแกนนำ เป็นเครื่องมือปลุกระดมทั่วประเทศ และได้ยกระดับความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ รูปการที่ปรากฏสื่อมวลชนตั้งข้อสังเกตว่าสอดคล้องกับแผนตากสินที่ถูกเปิดโปงก่อนหน้านั้นระบุว่าจะมีขบวนการก่อสงครามการเมืองโดยใช้มวลชนที่มีการจัดตั้งยกระดับความรุนแรงกดดันอำนาจรัฐยั่วยุให้เกิดความรุนแรงสร้างสถานการณ์จลาจลเพื่อให้รัฐบาลไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายเพื่อสร้างอำนาจต่อรองจนนำไปสู่การล้มล้างความผิดให้พันตำรวจโททักษิณและพวก โดยออกกฎหมายนิรโทษกรรมหรืออภัยโทษไม่ให้ถูกยึดทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดิน ผู้ชุมนุมจำนวนมาก แม้จะไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงแต่การเข้าร่วมชุมนุมโดยสุจริตใจ กลับถูกแกนนำใช้เป็นส่วนหนึ่งของเงื่อนไข และเป็นเครื่องมือบรรลุเป้าหมายของตนโดยบิดเบือนและปิดบังเป้าหมายที่แท้จริง ในที่สุด สภาพของการชุมนุมก็เปลี่ยนแปลงไป ไม่สามารถกล่าวอ้างได้ว่าเป็นการใช้สิทธิการชุมนุมและการแสดงความคิดเห็นอย่างถูกต้องตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอีกต่อไป การชุมนุมปิดล้อมเพื่อทำร้ายนายกรัฐมนตรีบริเวณสี่แยกเมืองพัทยา การใช้รถแท็กซี่ปิดเส้นทางการจราจรสำคัญหลายแห่งในกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะบริเวณรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ทำให้ประชาชนทั่วไปและผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้รับความเดือดร้อนรุนแรง การกระจายกำลังไปปิดล้อมข่มขู่และกดดันตามสถานที่ราชการต่างๆการประกาศจัดทีมไล่ล่าตัวนายกรัฐมนตรี การบุกไปขัดขวางการประชุมอาเซียนและประเทศคู่เจรจาที่เมืองพัทยา ทำให้การประชุมที่เป็นผลประโยชน์ส่วนรวมของชาติต้องยุติลงเพื่อรักษาไว้ซึ่งความปลอดภัยของผู้นำประเทศที่เข้าร่วมประชุม เกิดความเสียหายร้ายแรง การหารือร่วมกันแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจหยุดชะงัก และทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศชาติซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโลก ในที่สุด
ผลประโยชน์สูงสุดของประเทศ
นายกรัฐมนตรี
และจะดำเนินการให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความสงบเรียบร้อยโดยเร็วที่สุด
ต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่เมืองพัทยา และจังหวัดชลบุรี
ขอขอบพระคุณครับ
เพื่อจัดการกับปัญหาและดูแลอารักขาผู้นำต่างชาติอย่างปลอดภัย
ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่า รัฐบาล ต้องขออภัย ที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น บนความสูญเสียของประเทศชาติในวันนี้ ใครก็ตาม ที่ประกาศชัยชนะ ผมถือว่า คนคนนั้นหรือกลุ่มคนเหล่านั้นคือศัตรูของประเทศไทยแท้จริง
อย่ากลับบ้านมือเปล่า
ยุทธวิธีรุนแรงของแกนนำผู้ชุมนุมในลักษณะนี้ ถูกสังคมต่อต้านอย่างหนัก แต่ได้รับการสนับสนุน
เราต้องไม่ถอยครับ
และชื่นชมจากพันตำรวจโททักษิณและแกนนำบนเวที
มีแต่บุกครับไม่มีถอยครับ
มีการปลุกระดมยุยงส่งเสริมให้ประชาชนกระทำผิดกฎหมายก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง ทำให้สถานการณ์ยิ่งบานปลายขยายความรุนแรงยิ่งขึ้น มีการปิดถนนเพิ่มเติมหลายจุดแม้แต่บริเวณหน้าศาลอาญาเพื่อกดดันและขัดขวางการดำเนินคดีกับแกนนำตามกฎหมาย ความเป็นนิติรัฐของประเทศ และความสงบสุขของประชาชนส่วนรวมกำลังถูกคุกคามอย่างรุนแรง หลังประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขั้นร้ายแรง
สถานการณ์ของการชุมนุมในปัจจุบันนั้นไม่ใช่เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตามรัฐธรรมนูญอีกต่อไปแล้ว
และปริมณฑล แกนนำผู้ชุมนุมได้ปลุกปั่นยุยงนำกำลังกลุ่มคนเสื้อแดงบุกรุกเข้าทำร้ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองภายในกระทรวงมหาดไทย ลงมือประทุษร้ายมุ่งหมายเอาชีวิตนายกรัฐมนตรีและคณะผู้บริหารประเทศ นายนิพนธ์พร้อมพันธ์ถูกทำร้ายอย่างป่าเถื่อน เจ้าหน้าที่รัฐถูกจับไปเป็นตัวประกันอย่างอุกอาจ สถานีโทรทัศน์ดีสเตชัน ยังคงถ่ายทอดการชุมนุมโดยบิดเบือนข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมปลุกระดมสร้างความฮึกเหิม พันตำรวจโททักษิณยังคงโทรศัพท์เข้ามาปราศัยปลุกระดมการชุมนุมและสนับสนุนการกระทำของแกนนำต่อไป
ผมแพ้ไม่ได้
วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กองอำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือกอช เริ่มปฏิบัติภารกิจภายใต้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อคืนความสงบเรียบร้อยให้กับบ้านเมือง ปฏิบัติการแรกเริ่มต้นที่สามเหลี่ยมดินแดง โดยกำลังทหารและตำรวจร่วมกันสลายการชุมนุม เพื่อเปิดเส้นทางจราจรที่กลุ่มผู้ชุมนุมยึดพื้นที่เอาไว้ ภาพที่พลเมืองดีบันทึกไว้จากมุมสูงทำให้เห็นชัดเจนว่า กลุ่มผู้ชุมนุมได้ใช้ระเบิดเพลิงขว้างเข้าใส่แนวป้องกันของเจ้าหน้าที่ และใช้รถแท็กซี่บุกตะลุยเข้าชนเจ้าหน้าที่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะยิงปืนขึ้นฟ้าและเดินหน้าเข้ากดดันสลายการชุมนุม
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้า เพื่อต้องการจะใช้เสียงนั้นขู่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมมิได้มีการใช้อาวุธโดยตรงต่อกลุ่มผู้ชุมนุม หลังจากที่ได้ดำเนินการสักระยะหนึ่งก็สามารถที่จะควบคุมพื้นที่บริเวณทางด่วนดินแดงไว้ได้
ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่รัฐอยู่ภายใต้นโยบายที่ให้ดำเนินการอย่างระมัดระวัง พยายามไม่ให้เกิดความสูญเสียต่อประชาชนอย่างที่สุด เปิดให้สื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศติดตามถ่ายทอดข่าวสารได้ตลอดเวลา และเมื่อมีการบาดเจ็บก็เข้าไปดูแลรักษาอย่างทันท่วงที
ผมขอเรียนย้ำรายละเอียดตรงนี้เพียงเพื่อที่จะบอกครับว่า ไม่มีผู้ใดเสียชีวิต และ เจ้าหน้าที่ได้พยายามทุกวิถีทางที่จะให้การทำงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีความเสียหายน้อยที่สุด
เหตุการณ์ความวุ่นวายในกรุงเทพมหานคร วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นการกระทำตามยุทธวิธีของแกนนำผู้ชุมนุม ได้เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งลุกลามกลายเป็นการก่อความไม่สงบในบ้านเมือง พยายามสร้างสถานการณ์จลาจลกลางเมือง ก่อการใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร หรืออำนาจตุลาการของบ้านเมือง มีการนำรถบรรทุกแก๊สมาปิดถนนในบริเวณชุมชน ข่มขู่ว่าจะก่อวินาศกรรมร้ายแรง เสมือนหนึ่งจับชาวบ้านเป็นตัวประกัน จุดไฟเผารถเมล์ ยางรถยนต์ ใช้ระเบิดเพลิงโจมตีเจ้าหน้าที่รัฐ ใช้รถเมล์พุ่งเข้าชนเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ทุบทำลายทรัพย์สินสาธารณะ คุกคามชีวิตของชาวบ้านในชุมชนต่างๆโดยไม่หยุดหย่อน ไม่มีคำตอบที่ยอมรับได้ว่า เหตุใด คนไทยส่วนหนึ่งจึงทำร้ายประเทศชาติ ทั้งๆที่บ้านเมืองกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตเช่นนี้
ทำความเข้าใจว่า ในพื้นที่ที่มีการปฏิบัติภารกิจในลักษณะของการใช้กระสุนซ้อมรบนี้เนี่ยจะมีผู้สื่อข่าวอยู่เป็นจำนวนมาก ตรงนั้นเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีครับว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ใช้กระสุนจริงในการยิงเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
การควบคุมและคลี่คลายสถานการณ์จลาจลถูกติดตามตรวจสอบและนำเสนออย่างตรงไปตรงมาโดยสื่อมวลชนในประเทศไทยและทั่วโลก โดยคำนึงถึงชีวิตของประชาชนมากที่สุด
To what the Thai people really want.
แต่พันตำรวจโททักษิณผ่านสื่อต่างชาติควบคู่ไปกับขบวนการปล่อยข่าวลือในประเทศว่า ทหารฆ่าประชาชนเพื่อหวังซ้ำเติมสถานการณ์สร้างความแตกแยกในบ้านเมืองซ้ำอีก แต่แล้ว เมื่อนายก
A government that respects human rights, no extrajudicial killing,
รัฐมนตรีของประเทศไทย แถลงข้อเท็จจริงต่อสื่อนานาชาติ
no un- unaccountable death.
อดีตนายกรัฐมนตรีกลับต้องเป็นฝ่ายถูกตั้งคำถามโดยสื่อสากลระดับโลก ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์จลาจลและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเวลานี้ เพื่อจุดมุ่งหมายทางการเมืองอันเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวหรือไม่
Do you feel some sort of responsibility for inciting this violence that we've seen in Thailand?
คำถามนี้ ก้องอยู่ในหัวใจของประชาชนคนไทยเช่นกัน การคลี่คลายสถานการณ์ของเจ้าหน้าที่รัฐ ได้รับความสนับสนุนช่วยเหลือและเอื้ออำนวยจากชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างดี ทั้งกรณีชุมชนแฟลตดินแดง ชุมชนเพชรบุรี ซอยห้า ซอยเจ็ด ชุมชนตลาดนางเลิ้ง และชุมชนอื่นๆที่เดือดร้อนจากการกระทำของกลุ่มผู้ก่อการ ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ได้ทำให้ผู้ชุมนุมเสียชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว แต่การก่อเหตุของผู้ก่อการบางส่วน กลับพรากชีวิตของชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ไปสองคน
เขาจะมาเผา เขาจะมาเผาพื้นที่ของเราอ่ะ พวกเราก็ไม่ยอมแม่ก็อยู่ด้วย แต่แม่เข้ามาก่อน แล้วเราก็คอยเรียกลูก ขอให้จบ ขอให้จบ ลูกใครใครอยากเสีย
ในที่สุด เมื่อเจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์ได้ตามแผนปฏิบัติการทั้งหมด โดยดูแลให้มีการชุมนุมอยู่บริเวณข้างทำเนียบรัฐบาล รวมทั้งยุติแผนการก่อวินาศกรรมป่วนเมืองของคนเสื้อแดงบางส่วนเอาไว้ได้
ผู้ชุมนุมผู้ใดที่ได้เคยมาแสดงออกเรียกร้อง อย่างสงบสันติ ในประเด็นที่เป็นความเชื่อของท่านจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องประชาธิปไตยนั้น ผมให้ความมั่นใจอีกครั้งว่าผมฟังเสียงท่าน และจะตอบสนองท่านต่อไป แต่ขณะนี้ขอให้ท่านได้ช่วยเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาความสงบเรียบร้อยด้วยการเดินทางกลับ อย่าอยู่ร่วมชุมนุมต่อไปเพราะในที่ชุมนุมนั้นมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งได้พิสูจน์ให้เห็นจากพฤติกรรมทั้งวันที่ผ่านมา ว่าไม่ได้มีเจตนาในการชุมนุมโดยสงบแต่ประการใดทั้งสิ้น เราจะอำนวยความสะดวกให้ท่านเดินทางกลับบ้าน
บ่ายวันที่ สิบสี่ เมษายน ผู้ชุมนุมที่เหลืออยู่ไม่มากนัก ก็สลายการชุมนุม และเดินทางกลับบ้าน กลับไปหาครอบครัวในช่วงเทศกาลปีใหม่ของคนไทย ส่วนแกนนำผู้ชุมนุมที่กระทำผิดกฎหมาย ถูกดำเนินคดีตามกระบวนยุติธรรมต่อไปเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังต่อสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจโลก กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่คนไทยต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางการเมืองครั้งสำคัญ ประเทศไทยถูกผลักไปยืนอยู่บนปากเหวของการนองเลือด และสงครามกลางเมือง แต่ในที่สุดประเทศไทยก็ไม่พ่ายแพ้ เราสามารถก้าวข้ามสงครามกลางเมือง ด้วยความเสียสละ อดทน และความรู้สึกส่วนลึกที่ยังนึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ ในจิตใจของคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะใส่เสื้อสีใด วันนี้เมื่อควันไฟจางหาย ทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังบางส่วน เป็นบทเรียนราคาแพงที่เราทุกฝ่ายต้องตระหนักและเรียนรู้ร่วมกัน จะมีประโยชน์อันใด หากใครเพียงคนเดียว พยายามจะชนะบนความพ่ายแพ้และย่อยยับของประเทศชาติส่วนรวม
เพื่อนำความสงบสุขความถูกต้องและหลักการของการเป็นบ้านเมืองที่ปกครอง
บนพื้นฐานผลประโยชน์ส่วนรวมของชาติ ภายใต้หลักนิติรัฐและความมุ่งมั่นที่จะร่วมกันสร้างบ้านเมืองที่ดีกว่า เพื่อส่งต่ออนาคตที่ดีให้แก่ลูกหลานคนรุ่นต่อไป เราคนไทย เราทุกคนจะสามารถผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันอย่างแน่นอน